สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
ยิงปืนนัดเดียวหวังนกสองตัวเป็นปฏิบัติการที่เริ่มขึ้นวันนี้เมื่อคุณทักษิณได้มอบหมายให้ทนายความ ทำคำร้องขอความเป็นธรรมในคดีที่ถูกสั่งฟ้องกรณีคดีหนึ่งหนึ่งสอง นะครับเพื่อให้อัยการสูงสุดทบทวนคำสั่งฟ้อง
จากกรณีทีมทนายความของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ต้องหาคดีความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมถึงอัยการสูงสุดเรื่องการพิจารณาสั่งฟ้องนายทักษิณตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กรณีนายทักษิณให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพาดพิงถึงสถาบัน โดยทีมทนายความได้ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมถึงอัยการสูงสุดสรุปว่าคณะกรรมการสอบสวนขณะนั้นถูกข่มขู่จากรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.จนขาดความเป็นอิสระในการรวบรวมพยานหลักฐานทางคดี ทำให้นายทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการพิจารณาสั่งคดีจากอัยการสูงสุด จึงขอให้อัยการสูงสุดทบทวนการสั่งฟ้องนายทักษิณตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และพรบคอมพิวเตอร์ใหม่อีกครั้ง เพื่อความยุติธรรมด้วย ต่อมาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุริยะใสกตะศิลาคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตและผู้อำนวยการสถาบันปฏิรูปประเทศไทยมหาวิทยาลัยรังสิต ออกมาวิเคราะห์กรณีโดยมองว่าการยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมถึงอัยการสูงสุดครั้งนี้นายทักษิณหวังว่าจะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
ยิงปืนนัดเดียวหวังนกสองตัวเป็นปฏิบัติการที่เริ่มขึ้นวันนี้เมื่อคุณทักษิณได้มอบหมายให้ทนายความ ทำคำร้องขอความเป็นธรรมในคดีที่ถูกสั่งฟ้องกรณีคดีหนึ่งหนึ่งสอง นะครับเพื่อให้อัยการสูงสุดทบทวนคำสั่งฟ้องเพราะว่า คุณทักษิณอ้างว่าเป็นคำสั่งฟ้องที่ มิชอบเพราะว่าพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นผู้แจ้งข้อหาเนี่ย ถูกข่มขู่จากผู้มีอำนาจ ซึ่งก็คงหมายถึงสามปสามลุง เพราะว่าเป็นการแจ้งข้อหาในช่วงที่มีการทำรัฐประหาร และก็เป็นรัฐบาลหลังคณะรัฐประหาร คุณทักษิณก็ยกประเด็นนี้เพื่อขอให้อัยการสูงสุด นะครับพิจารณาทบทวนเปลี่ยน จากสั่งฟ้องเป็นยกเลิกคำสั่งฟ้อง จากนี้ไปอัยการสูงสุดก็มีหน้าที่รับคำร้องซึ่งโดยหลักก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับว่าคำฟ้องคำร้องคุณทักษิณขอความเป็นธรรมครั้งนี้เนี่ยชอบไม่ชอบมีเหตุมีผลหรือไม่ถ้าไม่มีเหตุมีผลก็ยืนยัน นัดหมายวันที่สิบแปดมิถุนายนซึ่งคุณทักษิณต้องไปที่ศาลแล้วก็ทำเรื่องประกันตัว จะได้ประกันหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าอัยการสูงสุดท่านเห็นว่า คำร้องขอความเป็นธรรมมีเหตุมีผลมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ ก็อาจจะใช้เวลาในการไต่สวนสืบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมและขยายเวลานัดหมายสิบแปดเลื่อนออกไปก่อน ค่อย ดูว่าจะ ยกเลิกหรือจะยืนยันคำสั่งฟ้องเดิมส่วนท้ายสุดถ้าไปเปลี่ยนแปลงคำสั่งฟ้องหรือยกเลิกคำสั่งฟ้องก่อนหน้านี้ก็ เป็นเรื่องที่อัยการสูงสุดก็ต้องอธิบายประชาชนแหละนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ